อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนาเรา อนิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยง เกิดเท่าไรตายเกลี้ยงไม่เหลือหลอ ทั้งผู้ดีเข็นใจตายเตียนต่อ แม้ตัวหมอก็ต้องตายวายชีวัน ครับขอกราบนมัสการพระอธิการ สมพงษ์ปฏิทิโต เจ้าอาวาสวัดทุ่งพีด และขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป ที่อยู่ในอารามแห่งนี้ พร้อมทั้งขอสวัสดีพระแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ที่เคารพทุกคนทุกท่าน ที่ให้เกียรติเดินทางมา ทั้งบ้านใกล้และเรือนไกล ในการที่ทุกท่านนั้นได้เสียสละเวลาอันมีคุณค่า เวลา อันมีคุณประโยชน์ของท่าน ให้เกียรติเดินทางมา ร่วมในพิธีตั้งศพบำเพ็ญกุศล ในครั้งนี้ ทีมงานเจ้าภาพก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ทุกคนทุกท่านเอาไว้ณ โอกาสนี้ ครับวันนี้ก็มีญาติพี่น้องเดินทางมาจาก โคราชหรือว่านครราชสีมา ซึ่งนำโดย พี่น้อยโปยขุนทศ จากนั้นก็เป็น พี่สาวคุณสมปอง โปยขุนทศ ดังนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณ คุณน้อยโปยขุนทศพร้อมทั้งคณะที่ให้เกียรติเดินทางมา แถมจะมาเป็นเจ้าภาพทำการถวายจตุปัจจัย ในการสวดพระอภิธรรมอีกด้วยในค่ำคืนนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณญาติผู้ใหญ่ที่เดินทางมาจาก จังหวัดนครราชสีมาของเราพร้อมทั้งคณะ ดังนั้นท่านมาถึงแล้วก็เรียนเชิญนะครับหารับประทานอาหารด้วยกันเสียก่อน ซึ่งทีมงานเจ้าภาพทีมงานแม่ครัว ก็ได้จัดเตรียมอาหารหวานคาวเอาไว้รอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ที่ให้เกียรติเดินทางมา ครับคณะของพี่สาว คือพี่น้อยโปยขุนทดนั้นก็ได้นำพวงหรีด มาทำการเคารพศพและยังได้มาเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม7 กัมภีร์ในค่ำคืนนี้ ดังนั้นลูกๆหลานๆก็ต้องขอขอบพระคุณเอาไว้ณโอกาสนี้ ถ้าดวงวิญญาณของคุณแม่สมปองโปยขุนทด ทราบด้วยญาณวิถีใด ก็ขอให้ท่านจงได้ปลื้ม จิตปลื้มใจ ที่พี่สาวและเครือญาติ พร้อมทั้งคณะที่ให้เกียรติเดินทาง มาร่วมในงาน ของคุณแม่สมปองโปยขุนทด ดังนั้นก็ขอให้ดวงวิญญาณของท่านมีแต่ความสุข ในภูมิและภพที่ท่านเดินทางไป พวงหรีดเขียนคำไว้อาลัยรัก พร้อมกับปักชื่อแฝนอย่างแน่นหนา ทั้งของเพื่อนน้องพี่ญาติกา ล้วนประสาจากขั้วแห่งหัวใจ นี่แหละครับก็ต้องขอขอบพระคุณ พวงหรีดทุกๆพวง ที่ท่านนั้นได้จัดมาทำการเคารพศพในครั้งนี้ ลูกๆหลานๆของผู้วายชน ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆพวงหรีด กินข้าวเด้อคนโคราชบ้านเองนะ มาแล้วอย่าลืมกินข้าวเด้อ ดีใจแด่ ได้เห็นคนโคราชมานี่ดีใจหลายแด่ เพียงแต่ได้ยินว่าคนโคราชมาเนี่ยก็ปลื้มอกปลื้มใจ อยากจะทานเกี๊ยวสัก3 จานแล้วเกิน <laughs> จะได้ปลื้มใจมากขึ้นไปอีกเนาะ เด้อกินข้าวกันเด้อคนโคราชบ้านเอง มาที่นี่เขาเรียกกันง่ายๆนี่แหละเรียกกันไม่ยากหรอก นี่แหละครับการตาย ไม่ว่าหญิงหรือชาย ก็ตายด้วยกันได้ทุกคน ดังนั้นอย่าประมาทในชีวิต เพราะที่ตาลปัตรพระคุณเจ้านั้น ได้เขียนไว้ว่า ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฝืนไม่เบหนีไม่พ้น ทุกคนพบ คำที่หนึ่งเขียนไว้ไปไม่กลับ มีแต่ดับผุพังดังคำสอน คุณแม่สมปองโปยขุนทดไปเลยลับดับขันนิรันดร เชิงตะกอนทุกคนด้นดันไป คำที่สองเขียนไว้หลับไม่ตื่น วันและคืนผ่านไปนานแค่ไหน แม้จะปลุกสักเพียงใด ก็คงไม่ยอมตื่นกลับคืนมา คำที่สามเขียนไว้ฟื้นไม่มี ในโลกนี้คงเป็นปริศนา คุณแม่สมปองหลับสนิทปิดตลอดทั้งสองตา ชั่วชีวาวันและคืนไม่ฟื้นเลย คำที่สี่เขียนไว้หนีไม่พ้น ถึงยากจนมั่งมีเศรษฐีเอ่ย แม้จะอยู่ในที่ทุกข์สุขสบายไม่พ้นเลย ความจริงเป็นสิ่งจำลอง เรามานั่งคำนึงถึงชีวิต นึกและคิดเข้าไปในสมอง ว่าสิ่งเหล่านี้มีจำลอง สิ่งถูกต้องคือทุกคนไม่พ้นตาย นี่แหละครับ อย่าได้คิดหนีความตาย เพราะว่าหนีอะไรพวกเรานั้นพอหนีกันได้ แต่หนีความตายนั้น หนีไม่พ้น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจัง เมื่อก่อนนั้นยังไม่มีตัวเรา ขณะนี้มีตัวเรา ดังนั้นก่อนที่จะไม่มีตัวเรา อะไรยังไม่ได้ทำก็ทำกันให้สำเร็จลุล่วงไปโดยดี ก่อนที่จะไม่มีตัวเรา ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ พ่อสวัสดีครับพ่อ มาจากไหนเอ่ย
ไปรษณีย์เขาสมิงครับ
ไปรษณีย์เขาสมิงอ้าวยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับพร้อมทั้งคณะ นี่แหละครับ ในการที่เราทุกคนทุกท่านมาในกัน ในค่ำคืนนี้ ถ้าเราไม่รักกัน ถ้าเราไม่นับถือกัน เราคงไม่ได้มา เหตุที่เรามานี้ก็เพราะว่าเรารักกันเรานับถือกันเราเคารพกัน ถึงแม้ว่าตั้งแต่เช้าจนเย็น เราก็สู้กับงานมาหนักทั้งวัน ตกเย็นมาแล้วเราสมควรที่จะได้พักผ่อน แต่เรา ก็เดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันไม่คำนึงถึงความเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน อันนี้เพราะว่า ใจเรา มีกันและกัน ดังนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆดวงใจ ทุกๆกำลังใจที่ให้เกียรติเดินทางมา ร่วมด้วยช่วยกัน ดังนั้นงานนี้ถ้ามีสิ่งหนึ่งประการใดขาดตกบกพร่อง ไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับการบริการการอำนวยความสะดวก หรือว่าทีมงานของลูกๆและหลานทักทายผู้ทรงเกียรติ ได้ไม่ถ้วนหน้าก็ต้องขอประทานอภัยจากทุกท่านเอาไว้ณโอกาสนี้ ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับรับประทานอาหารเมื่อเย็นด้วยกันทุกคนทุกท่านเลยครับมาถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญอาหารของเราจัดกันแบบเรียบง่ายแบบกันเองกันเองเพราะว่าคุณแม่สมปองโปยขุนทดนั้นเป็นคนเรียบง่ายดังนั้นงานของท่านลูกๆหลานๆจึงได้จัดตอบสนองความเรียบง่ายของคุณแม่จัดอาหารแบบบุฟเฟ่แบบปาร์ตี้ หารับประทานได้ตามถนัดตามสบาย ชนิดเรียกว่าช้อนคานจานใบตักรับประทานกันได้เต็มที่ท่านมาในงานของคุณแม่สมปองโปยขุนทดแล้ว ให้ถือเสียว่าเราทุกคนทุกท่านนั้นเป็นเจ้าภาพกันเสียเอง ดังนั้นขอเรียนเชิญ ทุกคนทุกท่านด้วยความเคารพขอขอบพระคุณ